สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมแนะนำตัว spindle หรือว่าบ้านเราเขาเรียกเพลาตั้งนะครับเพลาตั้งมันก็คือเราเตอร์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งคือมีเพลาตั้งขึ้นมานะครับวันนี้มีได้ทั้งดอกเราเตอร์แล้วก็คัตเตอร์นะครับตีบัวบังใบหรือว่าลบมุมลบขอบเนี่ยตัวนี้ตีได้แล้วก็งานหนักปรับรอบได้หรือว่าจะใส่ใบคัตเตอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น ไลน์ แอด ไทยคาร์เพนเตอร์นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัทคาร์เพนเตอร์ทูลเท่านั้นนะครับ
ครับสำหรับ nameplate ก็ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ประมาณสองแรงปรับความเร็วรอบได้สี่ระดับนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย สี่พัน หกพัน แล้วก็ เก้าพัน รอบนะครับครับตัวนี้ก็เป็นด้านหน้าเนี่ยนะครับก็ปรับขึ้นลงนะครับเพลาขึ้นลงนะครับ ปรับสูงต่ำได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าโต๊ะนี่เป็นเหล็กหล่อนะครับ ตัวนี้เหล็กหล่อเฟสมานะครับมีรั้วให้นะครับรั้วก็ใส่ cover ให้มีหัวดูดฝุ่นถ้าอยากจะดูดฝุ่นนะครับอ่าฝั่งนี้เป็นรั้วเหล็กหล่อแล้วอะไรอีกตัวนี้ก็มีเผื่อตีหัวไม้หรือว่าตี ด้านที่เราต้องประคองอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็มีเขามีรั้วพาให้นะครับมี flange ให้มีรั้ว cross cut ให้แล้วก็มาดูตรงนี้เลยก็ได้ครับตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ใส่ดอกเราเตอร์ก็ได้นะครับก็คือ สิบสองจุดเจ็ด หรือว่าครึ่งนิ้วบ้านเรานะครับแกนตรงนี้นะครับอันนี้จะผมจะอันนี้ใส่ดอกตีลิ้นผู้เมียหรือว่าอะไรเนี้ยได้หมดบังใบลบมุมได้หมดนะครับทีนี้ตัวนี้นอกจากใส่ตัว ดอกเราเตอร์แล้ว เขาก็จะมีเพลาของเขาอย่างเงี้ยครับเพลานี้ใส่คัตเตอร์ได้นะครับคัตเตอร์ก็คือ diameter สามสิบมิลนะครับสามเซนนะครับ ตรงนี้เป็นคัตเตอร์อย่างที่บอกนะครับนอกจากว่าเราเตอร์แล้วคัตเตอร์คัตเตอร์ก็คือดอกตีใหญ่ๆเลยนะครับลบมุมหรือว่าบัวใหญ่ๆตามรูปเลยนะครับแต่ว่าท่านหาเองได้ตามท้องตลาดนะครับหรือว่าเราจะใส่คัตเตอร์อย่างนี้แต่ว่าทำให้โรงกลึงก็ทำรูเพลาสามสิบใส่เข้าไปหรือว่าอันนี้จะเป็นใบเลื่อยนะครับใส่ได้อันนี้รูเพลาสามสิบนะครับเราก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้บูทมาหลายขนาดนะครับแหวนเนี่ยนะครับแต่ว่า รูเพลาสามสิบนะครับใส่เผื่อท่านคัตเตอร์ท่านเล็กใหญ่ยังไงก็ใส่ไปตามแหวนแล้วก็มี shim ให้นะครับบางๆเนี่ยกรณีนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้มาค่อนข้างรายละเอียดค่อนข้างดีเลยตัวนี้นะครับหรือว่าเนี่ยผมจะใส่ใบสมมุติเราจะทำบ่าเดือยหรือว่าเดือยตัวผู้นะครับเราก็ใส่แล้วก็ใส่ตัวล็อกนะครับ เนี่ยครับนะฮะเราใส่อย่างเงี้ยสมมุติว่าท่านจะทำ ตีทีเดียวแล้วได้บ่าเดือยหรือว่าเดือยตัวผู้เนี่ยฮะตีเข้าไปในนี้เห็นไหมฮะแป๊ดเข้าไปเรากรีดขอบเนี่ยอย่างนี้ก็ทำได้นะครับทำให้รูเพลาสามสิบอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็เราก็ใส่แหวนข้างบนครอบเนี่ยมันก็ทำได้นะครับเนี่ยฮะ
ครับอันนี้เราเปิดดูระบบข้างในเขานะครับตัวนี้มี safety ด้วยนะครับ ถ้าปิดไม่สนิทมันจะเปิดเครื่องไม่ได้นะครับอ่าแล้วด้านในตรงนี้นะครับสังเกตว่าเขาจะมี step ให้นะครับสี่ step หนึ่ง สอง สาม สี่นี่เร็วสุดก็คือ เก้าพัน ใหญ่มาขับเล็กอ่าอย่างเงี้ยนะครับท่านก็ปรับได้เลยมีสายพานถ้าขาดเหลืออะไรแจ้งมานะครับสายพานนะครับอ่านี่คือระบบด้านในของเขานะครับ นี่ไปดูรั้วเขาบ้างนะครับรั้วเขาก็มี flange มีการ์ดมาให้อย่างเงี้ยนะครับก็ safety นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็สามารถสไลด์ได้ตัวนี้คลายล็อกนะครับสไลด์เข้าออกตามดอกนะครับถ้าเราเลื่อนเข้าไปนะครับสไลด์เข้าออกตามดอกได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ข้อดีคือมันปรับละเอียดได้ด้วยนะพอเราล็อกปุ๊บตรงนี้นะครับเราขยับ นะฮะเห็นไหมฮะเข้าออกได้นิดหน่อยคือ micro adjust นะครับปรับละเอียด เพราะว่าบางทีท่านอาจจะตี อ่าเป็นเครื่องสายชิดก็ได้นะอ่าด้านหน้าเพราะว่ามันปรับได้ทั้งหน้าและหลังเลยเนี่ยฮะ ก็คือทำเป็นเครื่องสายชิดเนี่ยเพราะว่าอันนี้จะขยับออกนิดนึงมารับดอกเนี่ยฮะเป็นคัตเตอร์เราใช้คัตเตอร์ดอกกัดตรงเงี้ยสูง สองสาม นิ้วเงี้ยเราตีเป็นสายชิดไปในตัวก็ได้เพราะว่ารั้วเนี่ยปรับได้ทั้งหน้าและหลังเลยเหมือนสายชิดนะครับปรับได้เอออันนี้เจ๋งดีนะตัวนี้แล้วราคาก็ไม่แรงด้วย สองหมื่น กลางๆนะครับรวมส่งแล้วด้วยนะครับครับสำหรับเพลาตัวนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนได้นี่คือด้านล่างของเขานะครับเพลาถ้าใส่กับดอกเราเตอร์หรือว่าจะเป็นคัตเตอร์แล้วก็เปลี่ยนที่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ดอกเราเตอร์แล้วก็ลองล็อกดู อ่าครับ ตัวฝาปิดนะครับมีวง O-ring ตัวนี้ใหญ่เล็กตามดอกเลยนะครับแล้วแต่ท่านเลยอันนี้ใส่ดอกเล็กลงไป ครับเดี๋ยวเราฟังเสียงกันดูนะครับอันนี้ใส่ดอกเราเตอร์นะครับ นะครับเสียงก็จะเงียบๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เก้าพัน รอบต่อนาที ครับอันนี้เดี๋ยวปรับดอกลงก็หมุนไปครับ smooth ดีครับ smooth ดี นี่คือระยะรูที่เราล็อกรั้วนะครับเขาจะให้มาสามระดับเลยแล้วแต่เราต้องการนะครับสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ตัวล็อกนะครับเขามีล็อก หัวท้าย เจ้าฝาครอบตัวนี้ถอดได้นะครับดึงออกมาอย่างเงี้ยง่ายได้นะครับเนี่ยฮะ อ่าเป็นบานพับแล้วเราก็สามารถจะกระทำการใดๆใส่ดอกใส่อะไรเนี่ยแล้วก็เวลาจะเลิกใช้ก็ปิดแล้วก็ล็อกเข้ามาอย่างเงี้ยครับสไลด์เออง่ายดีหมุนตรงนี้ผมว่าเขาพัฒนามาระดับหนึ่งแล้วนะครับนะครับสไลด์ได้เพราะก็ทำร่องมานะครับ สไลด์ละเอียดปรับหน้าหลังแล้วก็เข้าออกนะครับตามต้องการนะครับตรงนี้เข้าออก ครับหรือว่าเราจะตีบัวลิ้นข้างตีลิ้นเนี่ยนะครับเราก็ใช้รั้วชนไปนะครับ แล้วแต่ท่านตั้งนะครับอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ว่าถ้าเราจะตีหัวไม้อย่างเงี้ยมันก็จะตียากครับอย่างนี้ เราก็มีตัวรั้วตัวนี้แล้วก็ปรับรั้วเข้ามานะครับเนี่ยฮะเข้ามาใกล้ๆอ่า นะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นหนึ่งแรงก็ช่วยได้เยอะเลยฝุ่นไม่ออกเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากจะตีบัวตีเพลาตั้งอะไรทำนองนี้นะครับ Thai Carpenter ก็อยากจะให้มีหลากหลายก็คือเราเตอร์ตัวใหญ่ใส่ได้แกนสามสิบหรือว่า สิบสองจุดเจ็ด ดอกเราเตอร์ก็ใส่ได้ตัวนี้นะครับตัวนี้ สองหมื่น กลางๆนะครับรวมส่งแล้วด้วยถ้าท่านสนใจก็มาดูที่ร้านก็ได้นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม